สวัสดีค่ะ วันนี้ Awaywithus Channel ก็จะมารีวิว Daifuku จากร้าน Junenycandy นะคะ มาเริ่มจาก Daifuku strawberry ไซส์ M กันนะคะ ลูกก็อันนี้ไซส์ M ก็ขนาดกลางๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เทียบกับนิ้วโป้งนะคะ กัดออกมาแล้วจะเห็นว่าแป้งเขาค่อนข้างบางนะ รสชาติดีเลยค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่เราว่าหวานกลางๆนะคะ ต่อมาเป็น nama chocolate ดูไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะ มาดูกันค่ะ ใหญ่กว่าสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกัดให้ดูนะคะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็รสชาติช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ หวานไม่มากกำลังดีเลยนะคะ
สรุปการรีวิวสำหรับไดฟูกุสตรอเบอรี่ไซส์ M ราคา 130 บาทนะคะ เราให้ 3.5 เต็ม 5 นะคะ เนื่องจากสตรอเบอรี่ไม่หวานมากแต่แป้งค่อนข้างบางค่ะ ส่วน nama chocolate ในราคา 120 บาทนะคะ เราให้ 4 เต็ม 5 เนื่องจากช็อกโกแลตเข้มข้นและไม่หวานมากนะคะ อร่อยลงตัวค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Awaywithus Channel นะคะ บ๊ายบาย